ส่องไลฟ์สไตล์น่ารัก ศรีริต้า ขับรถพาลูกซื้อของ กินไอศกรีมรถเข็น
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ส่องไลฟ์สไตล์น่ารัก ศรีริต้า ขับรถพาลูกซื้อของ กินไอศกรีมรถเข็น ศรีริต้า เปิดไลฟ์สไตล์ ทั้งวันทำอะไรบ้าง เห็นแล้วยิ้มเลย ขับรถพาลูกซื้อของ กินไอศกรีมรถเข็นข้างทาง เรียบๆแต่สวยมาก นางเอกสาวพ่วงตำแหน่งแม่ซุปตาร์คนดัง ริต้า ศรีริต้า ณรงค์เดช ภรรยาสุดที่รักของกรณ์ ณรงค์เดช ต้องบอกว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่เติมความหวานให้กันอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเกี่ยวก้อยกันไปฮันนีมูนแบบถี่ๆ หรือควงแขนกันไปดินเนอร์แบบโรแมนติก เรียกว่าเป็นการดูแลความรักในแบบฉบับของตัวเอง ได้เห็นภาพหวานๆกันไปแล้ว มาดูไลฟ์สไตล์ในบทบาทของคุณแม่ศรีริต้า กันบ้างดีกว่า ในหนึ่งวันนั้น ที่อยู่กับลูกชายน้องกวิน นั้นเธอไปที่ไหนและทำอะไรบ้าง และจากคลิปที่แม่ริต้าได้มาทำให้แฟนคลับได้ดูนั้น มีตั้งแต่ขับรถพาน้องกวินไปร้านกาแฟ และได้เห็นความน่ารักของน้องกวิน ถือถุงกาแฟไปให้พี่ชายออกกำลังกาย จากนั้นก็ได้เห็นศรีริต้าขับรถไปซื้อไอศกรีมริมทาง เป็นภาพที่น่ารักมากๆ บอกเลยว่าแต่ละโมเมนต์ แต่ละช็อต นั้นแฟนคลับเห็นแล้วยิ้มตามเลยจ้า ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ